มานังล้อมผ้าควงอาสาพันมีมากมากผู้ผู้ป่าปดามีข้าอ่านปงลงเลียนสอนมีซุ้มนั่งกระสิงฟอนหาบแห่อมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพ่มพังดอกสมังดอกอมแกมหมูมันปาน่าล้วนมา ขาของหอมหาหมามุนหมอบยามเอต่าเว้นหลอกหลับลงป่าแสงยามเอแรลงตาเว้นแดงหลับลงป่าไม่ขวัญเจ้าไปโอไตที่ใดทางใดให้ขึ้นมาไวไว้เทียมคิงยาซาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงส้น่าขวัญเจ้าไปทางนาะแซมหยา่า